เมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมาสภาเครือข่ายสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจแห่งประเทศไทย ร่วมกับสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ในโครงการยกย่องและสรรสร้างผู้บริหารที่ดีและเป็นแบบตัวอย่าง ขับเคลื่อนเพื่อความเข้มแข็งของประเทศนะคะ จัดงานมอบรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี ด้านการบริหารธุรกิจแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีเด่น เพื่อมอบให้แก่นักธุรกิจแล้วก็เจ้าของแบรนด์นะคะที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินงานแล้วก็กิจการนั้นๆอย่างยั่งยืน กับรางวัล CEO Thailand Award 2023 และ Best Biz and Product Award 2023 นะคะณโรงแรมอมรีดอนเมือง และหนึ่งในบุคคลองค์กรนะคะที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับ 2 รางวัลใหญ่ดังกล่าวนะคะคือ Founder and CEO บริษัทนางฟ้าพาเทรดจำกัดนั่นเองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปรัศนีเดชจำเริญนะคะ เป็น CEO นะคะ บริษัทนางฟ้าพาเทรดนะคะ เป็นเจ้าของเพจนางฟ้าพาเทรดนะคะ จะเป็นการสอนเทรดนะคะ เป็นหลักสอนเทรดทองคำค่ะมารับรางวัล CEO Thailand Award 2023 ค่ะ ดีใจค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่ได้รางวัลนี้ เพราะว่า ต้องเรียนตรงๆว่ากำไรที่เราได้เรานำไปทำบุญนะคะ เมื่อปีที่แล้วก็ประมาณแบบรวมกันก็เกือบ 3 ล้าน พร้อมกับนักเรียนนะคะ ที่อยู่ในเพจของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเวลาที่เราได้กำไรมาไม่ใช่ว่าเราก็เก็บอย่างเดียวเราเอาไปทำบุญแบ่งปันสังคมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเราจะได้เห็นว่าเอ้ยวงการเทรดมันก็มีสังคมดีๆ มีคนดีๆ อย่างเงี้ยค่ะค่ะ เพราะว่าเรามองว่าการเทรดเป็นอาชีพเดียว แล้วก็เป็นอาชีพที่อยู่ในอนาคตที่ในมหาลัยไม่มีสอนนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราทำได้จริงๆเนี่ยมันเป็นไม่ว่าเราจะแก่ขนาดไหน เราจะอายุขนาดไหน เราก็แค่กดเทรดในโทรศัพท์ใน iPad อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราใช้แค่ความชำนาญกับสมองของเรา โดยที่เราไม่ได้แบบออกไปขายของหรือออกไปขายของตามตลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าการเทรดไม่ว่าจะเศรษฐกิจแบบไหนเราก็สามารถเทรดได้ตลอดเวลาค่ะ ก็คือเริ่มมาก็เป็นการเทรดคู่เงินก่อนเป็น อัตราการแลกเปลี่ยน เช่นแบบเงิน USD GBP อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแบบสายต่างประเทศแบบนั้น แล้วก็ผ่านมาเทรดทองคำร่วมด้วย แล้วคราวนี้พอมาได้กำไรดีกว่า เราก็เลยเอามาทองคำเป็นหลักค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือจะเป็นการสอนให้ความรู้มากกว่า ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึงที่คุณเทรดเป็นเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เราก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณมีทุนไม่มาก เราจะต้องทำยังไง เพราะว่าสมัยนี้มันมีกองทุนมาจากต่างประเทศอะค่ะ ซึ่งเราสามารถสอบสมัครสอบอย่างเราได้ Certify ของต่างประเทศ ก็เลยทำให้เราแบบว่า คนเชื่อเราว่าเราทำได้เพราะว่ามันโกหกกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ค่ะ เพราะว่าการเทรด forex เนาะมันมีกระแสด้านลบเยอะ เพราะว่าหนึ่งคุณไปฝากเทรด คุณเลือกโบรกที่ไม่ดี คุณมักง่ายกับการลงทุนต้องขอพูดตรงๆนะคะ แต่ว่าอย่างเราเนี่ยสอนให้ความรู้แล้วให้คุณเนี่ยไปเทรดเอง มันจะเป็นวิชาติดตัวของเรา โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยลมหายใจคนอื่น เพราะว่าการเทรดคือการลงทุน ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงดังนั้นอ่ะเราทำเองดีกว่า เพราะอย่างต่างประเทศเขาถูกกฎหมายหมดแล้ว แต่อย่างเมืองไทยมันยังไม่มีกฎหมายรับรอง คนก็เลยเอาช่องว่างตรงนี้ มาเป็นช่องโหว่ทางกฎหมาย คนก็เลยถูกหลอกเยอะในกรณีที่คุณโลภแล้วอยากรวยไว แต่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรที่รวยไว มันต้องทำเอง มันต้องศึกษาเอง มันต้องศึกษาแบบให้มันรู้จริงๆอะค่ะ มันถึงจะเห็นเงินจริง ๆ แล้วก็เป็นกำไรเป็นอาชีพจริง ๆ ค่ะค่ะ ฝากเพจนางฟ้าพาเทรดด้วยนะคะ พิมพ์เลยค่ะ นางฟ้าพาเทรดภาษาไทยเลยนะคะ ก็สามารถไปดูได้ทั้งใน TikTok แล้วก็ทางหน้าเพจ Facebook ได้เลยค่ะ